ช่วงนี้ครับเราเห็น caster ชื่อดังอย่างเอ็กคอร์ดฮาร์ล็อกเกอร์รัง cast Metal Slug 3อย่างเมามันนะครับ ไม่ได้ครับเรากระแสติ่งกันแล้ว
ครับผม
เราต้อง cast
อ่ะต่อ part 2 เลยเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นี่เอง
Metal Slug เนี่ย จากภาค 3ดาไปครับเราอยู่กับครับอยู่กับผมลูโมนะฮะกับเกมที่มีชื่อว่า Metal Slug 7 นะฮะไปดูกันเลย เกมนี้แพลตฟอร์มของมันก็อยู่ที่เครื่อง NDS นะครับผมเอากดไม่ไปวะ เอา ได้ข่าวว่าเซตปุ่มมาแล้ว ทำไมไม่ไป Start Enter ปั๊บโอเคได้ ไปนะครับผมเราเล่น normal แล้วเนี่ย ซึ่งตัวละครมีมาโก้ เอลิคลาร์ค ฟิโอ คามาแล้วก็ลาฟนะซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถต่างกันนะ ซึ่ง มาโก้เนี่ยเป็นทหารเก่านะครับชื่อจริงชื่อ มาเชียสเดนี่มาโก้นะฮะ อะไรวะก็เกิดที่ดาโฮ USA ครับก็เป็นตำแหน่ง major อะไรก็ว่าไปอายุ15นะยังโสดซิงเลยนะฮะ แล้วก็สูง 59 นิ้วครับ165เลือดกรุ๊ป A ครับ เอริคาซาโมโต้ ฟิโอเกอร์มิ คามาโลวิงคาสติลแล้วก็ลาฟโจนนะซึ่งเรา จะเล่นลาฟโจนนะเพราะว่ามีความสามารถพิเศษคือตายแล้วสามารถเกิดใหม่ได้วะดูกันเลย ไปหมูเฮา จับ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  โอ้ โอ้เกมเล่นเกมเก่านี่ผมชินมากเลยครับผมตัวการเล่น Metal Slug นี่เป็นอะไรที่ enjoy มากครับ ก็เกมนี้ก็อยู่ บนเครื่อง NDS นะครับซึ่งผมก็ใช้ emulator เล่นนะฮะ เกมนี้ เสียงไม่จะ ฟังเกมกูไม่เสียงไม่ดังที่ไม่เลย โอ้ย นี่ครับอ๋อนี่ทดสอบให้ดูครับนี่ครับตายแล้วเกิดใหม่ได้นี่โอ้โหเป็นไง โอ้ยมี พอแป๊บ รีเสียงเกมแป๊บนึงครับโคตรดังในเสียง โอ้ ไม่รู้จะดังไปไหน โอเคครับ ต่อครับต่อครับ โอเคไป บึ้ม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 ได้แล้วอ๋อระเบิดหมด แย่แล้วไงตายไปแล้วระเบิดไม่มีให้ใช้นะครับอุ้ยตาย แย่จุง ไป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  บึ้มบึ้มบึ้ม นะครับแล้วก็ เล่นกันนะชิวๆครับผมเป็นหลักเจ็ดอุ้ย ซึ่งอันนี้หน้าจอของ อีมูนี้มันก็จะไม่สามารถขยายได้ครับทำให้ภาพในการชมอาจจะเล็กสักนิดนึงครับแต่ว่า ก็จะแหลกน้อยกว่า เดสโมเม่นะซึ่ง จะมีความแหลกสูงกว่าเยอะนะครับค่อนข้างเยอะ ก็ผมเห็นว่าอีโมนี้มันขึ้นกว่าก็ cast อีโมนี้ดีกว่ายอมลำบากเล่นนิดนึงครับเพื่อแฟนคลับโดยเฉพาะแล้วนะนี่แฟนคลับแต่ตรงไหนกูถามจริงมีใครดู channel มึงไหมเนี่ยไม่มีแต่เราก็จะ cast ต่อไป ทำไมมันกากกว่าตอนที่ cast อีกอีโมนึงวะเนี่ย เอาตายอีกแล้วทำไมมึงแจกของกู เครดิตเหลือ4ครับพี่น้องครับ เครดิตมีแค่5นะครับ จะตายไม่ได้นะจุดๆเอ้ย ผมตายไม่ได้ผมตายไปแล้ว ไปหมูเฮา ไปไหนหนีไปไหนอ้าวมีอะไรมาช่วยมีอะไรมาช่วยเก็บแตกก่อน เก็บแตกอะไรอย่างงี้ มันก็แตกคูณ8แล้ว พอยกระจุยกระจายครับอย่างนี้ พอยกระจุยกระจายครับอย่างนี้ หลบ ไอคิว หลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ โอ้ย เจ็บครับอย่างนี้เจ็บครับ เราเดี๋ยวซึ่งในภาษาทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมตอนจบมันถึงได้10,000หรือได้20,000นะฮะหรือว่าปกติเนี่ยที่เล่นกันก็จะได้0ซึ่งโบนัสตรงนั้นก็จะได้จากช่วยไอ้แก่นะครับแล้วในชีวิตนั้นเนี่ยที่ช่วยไอ้แก่เราไม่ตายนะอย่างคูณ2ที่ ชี้อยู่ด้านล่างเนี่ยตายมันก็จะ reset มาคูณ2ตรงนี้นะครับ โอเค เราก็ไปต่อกันเลย ครับเอา ทำไมรอบนี้เจอบอสเร็วจุงแล้วอาจจะไม่มีอรรถรสในคลิปแรกนะเพราะว่า cast ไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะก็ทำยังไม่ให้ตกใจอะไรเท่าไหร่ฮะแต่บอสแม่งฆ่ายากมากครับถ้ามีปืนพกโอ้โหปากกลางดง โอ้ยโอ้ย ข้อแนะนำครับมีระเบิดปาให้หมดครับเวลาเล่นกับบอสตัวนะครับในเวลาสลัก โอ้ เอา โทษ เลยไปครับ อย่าให้เสียอ้าวอยู่ไหน อยู่ไหน ระเบิดทั้งนั้น ระเบิดทั้งนั้น ขอลูกนึง ไม่โดน โผล่ไหนวะ ขวาเอ้ย ยิงแม่ยิงแม่ยิงแม่ โอ้ยอุ้ย โดนจนได้ครับ โอเค อยู่ไหนอยู่ไหนของมึงอยู่ไหนของมึง เอาให้แตกเอาให้แตกเอาให้แตก เครดิตแม่งได้ตายก่อนเคลียร์ชัวร์ ด่านแรกเครดิตแม่งจะหมดไปในขี้เกียจนั่งเล่นใหม่นะเว้ย สกอร์200,000แล้วเห็นไหมนะ ยิงไหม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  โอ้ยมีกระตุกบอลโอ้โหตาย มีกระตุกบอลช่วงครับโน โอเคครับผม อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยอุ้ย กลางลงแล้วครับ ลืมไปครับระบบภาคนี้ก็จะมีการเปลี่ยนปืนด้วยนะซึ่งเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากอ้าวบอสตายแล้วเหรอจอกจุงโอ้ยังไม่ตายนี่หว่า ตกใจนะว่าบอสตายแล้วมีหน้าบอสแม่งกลับไป ครับมีกระสุนถึง100 นัดนะครับ แต่เราก็ตายเราต้องรีบใช้คุ้ม พูดหนึ่งเนี่ยไม่โจใช้คุ้มตาย โอ้ตายแล้วอุ้ย นะ เฮ้ย ระเบิดหมดระเบิดหมดยิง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  เรียบร้อยครับ นะ โอ้บอสกระจกกระจอก กระจอกบ้านแม่งเสียไป3 เครดิตกระดาษแรกเลยนะ ย่อ นะครับนมพิซซ่าเนอร์คือเราช่วยไม่ได้นะทุกคน Mission Complete ก็จบ part แรกเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ